ทุกคนค่ะดิฉันแบบอยากจะเมามอยค่ะวันนี้ดิฉันก็ไปถ่ายรายการแย่งซีนใช่ไหมคะเธอแล้วแบบก็เลือก location ดีเหลือเกินนะคะทีมงานดิฉันก็เลือกที่จะไปถ่ายที่เมกะพลาซ่าสะพานเหล็กค่ะวันนี้ถ่ายกับพี่แก้มบุ๋มนะคะเธอแล้วก็ดูค่ะดิฉันก็ไปผ่านร้านที่ชั้นสี่นะคะชื่อว่าร้าน Naverland Toys ค่ะคุณขาเขาขายสินค้าแบรนด์ลิขสิทธิ์แท้อเมริกาหลายแบรนด์เลยนะคะแต่คุณดูสิคะเธอดิฉันโดนตกค่ะเธอดิฉันไปเจองานลิขสิทธิ์แท้นะคะเป็นพวกไม้กายสิทธิ์แล้วก็ item จากหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะคุณบอกเลยนะคะเธอแบบดิฉันก็คือแบบอดใจไม่ไหวค่ะเธอ ดูนะคะเธอไปถ่ายรายการยังไงให้เสียเงินเธอเห็นไหมเยอะแยะเลยอะชายชาญนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าเอลด็อบบี้ครับ
เออด็อบบี้ไงเธอนางเป็นเอลที่ดีมากนะนางเป็นเอลประจำตระกูลของมัลฟอยใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายก็คือนางก็เป็นอิสระเพราะว่าเจ้านายก็คือให้ถุงเท้าให้เสื้อผ้าเป็นของขวัญเมื่อไหร่ที่แบบเออเจ้านายให้เสื้อผ้าเป็นของขวัญเอลก็จะแบบเป็นอิสระค่ะคุณนี่แบบดูทุกภาคแล้วนี่อะไรนี่อะไร
ใช่ครับมัลฟอยครับ อันนี้เป็นนาฬิกาของเฮอร์ไมโอนี่เกนเจอร์ครับที่ใช้ตอนเรียนครับเอาไว้ใช้ย้อนเวลาครับ
เออ ตกลงคือกูดูหรือว่ามึงดูอีชัยมึงจะจำแม่นกว่ากูนางก็แบบมีนาฬิกาย้อนเวลานี้ก็เลยทำให้นางแบบสามารถเข้าเรียนครบทุกคาบ
<laughs> ใช่ครับ
นี่ทำไมเฮอร์ไมโอนี่ถึงเก่งเพราะว่านางสามารถเข้าเรียน ทุกวิชาได้แม้จะแบบเวลาตรงกันเธอเพราะนางใช้เวลานางใช้นาฬิกานี้เธอแต่ ของเด็ดนี่อยู่นี่ ใส่ sound หน่อยได้ไหม sound แฮร์รี่พอตเตอร์เขาต้องอะไรนะ
ตึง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 
อืมพอค่ะอีชัยไม่ใช่แล้วค่ะนี่เธอมันคือไม้กายสิทธิ์
ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ครับ
อืมอีชัยรู้ดีกว่าดิฉันอีกนะไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ค่ะเป็นหนึ่งใน สามของเครื่องรางยมทูตใครมีไว้ครอบครองก็คือแบบว่าจะสามารถแบบเอาชนะได้ทุกสิ่งอย่างเธอ
เครื่องราง
เอาวดาคิดา เธอมันแบบงานดีมากเลยนะเธอมันเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ไง เป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้นะเธอร้าน ชัยชาญ
ร้าน Naverland Toys ครับ
Neverland Toys ชั้นสี่เท่านั้นถ้าเธอไป เมกะพลาซ่าสะพานเหล็กเธอต้องแวะร้านนี้ชั้นสี่เลยเข้าไปเลยบอกว่าร้านที่แพรรี่มาเธอจะได้ส่วนลดนี่เธอเขามีกล่องมีเกิ่งแล้วก็ยังไม่หมดนี่ซ่อนอยู่ข้างหลังให้ทายว่ามันคืออะไรค่ะคุณขา เฮ้ยมันถูกใจแบบแฟนหนังแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างดิฉันเวอร์เวอร์ดิฉันดูทุกภาคเลยนะคะคุณขานี่มันคือสมุดของทอมริดเดอร์นี่เธออยู่ภาคไหนชายชาญ
อยู่ภาคสองครับ
ภาคสองชื่อตอนว่า
ห้องแห่งความลับครับ
ห้องแห่งความลับนะคะเธอต้องทำลายสมุดนี้เพราะว่า ใครอะตัวร้าย คนคนที่คุณก็รู้ว่าใคร เขาคือใครอะแล้วเขาคือใคร
วอนเดอมอร์ครับ
วอเดอมอร์ซ่อนอะไรนะเขาเรียกว่าแบ่งแล้วก็ซ่อนไว้ในนี้เธอ
ฮอคัสเขาเรียกว่าฮอคัสว่าครับ
เออฮออืมชัยจำแม่นมากฮอคัดนะคะเออในนี้ต้องทำลายสมุดนี้ด้วยเขี้ยว
ชิ้นส่วน เคียวบาซิลิสครับ
เออเออ ไม่ใช่ไปถ่ายเสร็จมึงไปดูกับกูเลยไปแล้วเธอนี่เขามีอันนี้ด้วยนะเขามีแบบอันนี้เธออาซูมเข้ามา
สัตว์เลี้ยงครับ
อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโมเดล โมเดลแบบตัว ละครในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้เรารู้อยู่เจ้านกตัวนี้ที่ไปช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์ไงนี่ภาคสองเลย
ใช่ครับ
มันคือนกอะไรนะ
นกฟินิกซ์ครับผม
นกฟีนิกซ์น้ำตามันสามารถชุบชีวิตได้นะเธอแต่ตัวนี้อยู่คนละภาคนะตัวนี้ไม่ได้อยู่ภาคแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้มันอยู่
อยู่ในจักรวาลของ Fantastic Beasts ครับ
ใช่ ใช่
สัตว์มหัศจรรย์สัตว์วิเศษ
แต่ว่าอันนี้อยู่
ใช่ครับ
อันนี้อยู่เลยเนี่ยตอนที่แบบมันไปแบบเจอเฮอร์ไมโอนี่ในห้องน้ำไงถูกปล่อยมาเนี่ยเธอมันจะหน้าตาแบบดูโง่เง่านิดนึงเนาะมันชื่อตัวอะไรนะเขาเรียกตัวอะไรนะ
ใช่ครับ <laughs> โทรครับ
ตัวโทนะคะเธอ โบกนิดสะบัดหน่อยโอเค
<laughs>
ดูดูภาพจริงเธอฝากด้วยนะเธอแบบที่ฉันโดนตกแล้วก็อยากให้คนอื่นโดนตกบ้างก็ไปนะคะใครไปเที่ยวที่เมกะพลาซ่าสะพานเหล็กแวะชั้นสี่ด้วยร้าน Neverland Toy นะคะคุณขาบอกว่าดูจากไลฟ์ของดูจากคลิปของแพรรี่แล้วก็แบบอยากจะมาซื้อบ้างราคาไม่แพงนะไม่แอบแรงตัวนี้คืองานดีเวอร์เธอดูงานเขาเนียบเวอร์ที่จริงดิฉันอยากได้หลายตัวแต่มีตัวเดียวว่าเลยฉันรักนางคือนางเป็น
เหมือนจริงมาก อืม
สัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์นะคะนางเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของแฮร์รี่พอตเตอร์มากแต่ว่าสุดท้ายนางก็ตุยใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ภาคเจ็ดเนาะนางตุยน่าสงสารนางอีนั่นน่ะอีตัวร้ายอีอะไรนะ
<laughs> ไอ้
มันมันขว้างมีดมา
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
โอ้นะคะเธออ่ะฝากไว้ด้วยละกันได้ของไปโชว์แล้วเธอเก็บกลับบ้านเลยค่ะจบไปแล้วค่ะ เลิศ